ยอมละ ยอมละ มา
ล็อกหัว ล็อกหางดู
เอาละครับ น่าจะเป็นกระโห้ครับเพื่อน น่าจะเป็นกระโห้แว้นนะ
ขี้หรือเปล่าครับ
โอ้โห ดู
โอ้ ดู มันใจละ มันใจละ มันใจละ
ดูพายน้ำ ดูพายน้ำ น่าจะเป็นกระโห้นะเพื่อนนะ
ไม่กี้ละ ไม่กี้ละ
ขอเบอร์ 1 นะเนี่ย ไม่ใช่เบอร์ 4 นะ กระโห้ครับ ตัวนี้กระโห้แน่นอน แรงดี โอ้โห มาแล้ว ยอมแล้ว ยอมแล้ว
มาครับ
ไปจ้างแข่งกันได้เลยป่ะ
ไอ้ยะ
แต่เนี่ย จ้างแข่งเลยตอนนี้นะ ให้ว่าตัวนี้ใหญ่กว่าป่ะ
โอ้โห กิน 7 โมง 50 พอดี
มันมีอย่างนั้นกล้องนะ
มันกล้องอ่ะ
ยอมเลยตัวนี้ เนาะ แรงดี
แรงดีเลย
แรงนะ ละมันปื๊ด
โอ้
เอา เฮ้ย เรียบร้อย
ครับผม
นี่ตัวนี้ผมว่าใหญ่กว่านะ ครับ นี่นะเพื่อน โอ้โห สันปูเลยครับ ถึงแล้วครับ สันปูเลย หนองป่าไคร้